ถึงแล้วครับร้านคาไวครับมีนัดกับพี่บอม Ganesha ไว้ที่นี่ผมขอเดินตามเสียงเพลงไปเลยแล้วกันครับ เพลงนี้มันคุ้นๆยังไงไม่รู้ สวัสดีพี่บอมครับ โอ้คุณนักเต้น โอ้โหเล่นเพลงผมได้ด้วยสวัสดีครับพี่บอมครับ
นะ
อุปสรรคที่ผ่านมายืนยันศรัทธาแห่งความรักให้เป็นตำนานของเราสองคน
พี่บอม Ganesha ตอนนี้
ครับ
มาแบบว่าพูดคุยหน่อยไม่เจอกันนาน
ได้ครับ
เราแบบว่าอยากมาอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้พี่บอม มีผลงานอะไรบ้างทำอะไรอยู่เพราะว่าหลายคนแบบว่า
โอ้โห
คิดถึง Ganesha
ครับตอนนี้จริงๆนอกจากเราทำงาน Ganesha อยู่แล้วเนี่ยจริงๆก็ยังทำงานเบื้องหลังมาตลอดนะครับ
ครับ
ก็มีตั้งแต่เป็นโปรดิวเซอร์ให้ Helmet Head น้อง 442 อะไรครับช่วยดูแลทำกิจกรรม
อ่า
Artist Development ให้เขานะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับของ Good September ด้วยซ้ำไปนี่
อืม ครับอ๋อมีอีกหลายโปรเจกต์แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปร่ำไปเรียนกับพี่บอมมาบ้างเล็กๆน้อยๆ
อุ๊ย ออกด้วย ครับ ครับ
ที่ไหนพี่โปรโมทหน่อย
โรงเรียนดนตรีจินตการครับต้องเรียกว่าสถาบันจินตการดนตรีถึงจะถูกอยู่ที่
อ่า ท่านผอ.สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ผมขายของก่อนเลยครับอยู่ชั้น
โอเคครับพี่
10 นะครับชิดลมทาวเวอร์นะครับแวะเวียนไปได้ทุกวันเลยครับผมอยู่ทุกวันแหละครับ
พี่ก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่นั่น
ใช่ครับแล้วก็บริหารงานอยู่ที่นั่นครับแล้วก็แต่เดิมในโรงเรียนก็ค่อนข้างจะ ต้องเรียกว่าดูเดือดในแง่ของวิชาการนะฮะแล้วก็พอทางทีมบอมเข้ามาบริหารเนี่ยตอนนี้เราก็ใส่ความสนุกความมันแบบวัยรุ่นของ
อ่า
Spicydisc เข้าไปด้วยก็คิดว่า
อ่า
ภายในปีตั้งแต่นี่เดือนมกราใช่ไหม
ใช่
ตลอดปีในยาวไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมจากจินตการร่วมกับ Spicydisc และยังก็ร่วมกับหลาย
อ่า
ๆ ที่ให้ได้ติดตามกันยังไงเรียนเชิญ
อ่า
MUSIC HOUSE ก่อนเลยครับนี่
ตามไปเราต้องตามไป
ตามมา
I love you.
พี่บอมเอางี้ไหนๆวันนี้ผมมาร้านคาไว
ครับ ครับผม
พี่บอมอยู่ในร้านคาไวเล่นโชว์ไปแล้วเล็กๆน้อยๆ
อ่า
ตอนนี้เขามีพวกอะไรนะ รถคันแรกบ้านหลังแรก
อ่า ครับ
ผมไปซื้อกีตาร์ตัวแรกมากับคุณฟุ้งกับคุณดิวเบเทอร์เวเทอร์ที่มาใน MUSIC HOUSE ของเราถ้าสมมุติว่า
ครับ ครับ อ่า
เปียโนหลังแรกบ้างให้พี่บอมนำดู
ครับ โอ้โห ด้วยความยินดีเลยครับแต่ว่าเป็นโนหลังแรกนี่
หลังนี้นี่แพงไหมครับ
หลังนี้นี่เอาแบบว่าเบาๆอะไรครับเป็นราคาเบาๆน่ารักน่ารักนะฮะก็ต้องถือว่าเป็นตัว
ครับผม ครับ
premium grade ของคาวาย
ครับ
เรานะฮะ1.1 ล้านเท่านั้นเองฮะด้วยความที่เป็นคาวายเปียโนนะครับเราไม่ได้ซื้อแค่เสียงเปียโนนะครับมันมีทั้งประวัติศาสตร์อยู่ในนั้นต้องบอกว่า
ครับผม อืม อืม
คาวายเนี่ยเป็นนักพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของ touching นะครับหรือว่าพวกคีย์แป้นคีย์เนี่ยวิธีการกดเนี่ยต้องเรียกว่าชั้นหนึ่งของโลกเลยนะครับ
อืม อ่ะ
มีอยู่ 4 แบรนด์ในโลกเท่านั้นที่แข่งกันอยู่คาวายเป็น1ใน 4 แบรนด์ครับ
โอเค
แล้วผมมั่นใจด้วยคาวายเป็นที่1ครับนี่ไง
ตัวอื่นบ้างดีกว่าตัวอื่น Let's go
ผมมาแนะนำตัวนี้ดีกว่าครับต้องเรียกว่าหลังนี้
จับได้ไหมครับตัวนี้
จับได้แต่อย่าให้เป็นรอยนะครับ
อ๋อ
หลังนี้เป็นความภาคภูมิใจของแบรนด์ครับนอกจากข้างนอกนี่มีโคอิชิคาวายข้างในเป็นชิเกรุคาวายครับ
ครับ ชิเครุเควายแปลว่าอะไร
ถือว่าเป็น premium grade ของเขาเป็นชื่อคนเจ้าของนะครับชื่อเจ้าของแต่เสียงไพเราะจริงๆครับ
ครับ อ๋อคนเจ้าของอา โอ้โห
นะ โอ้โห
อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย Socialcam มากเลย
ทันทีเลยครับนี่เสียงดีจริงๆครับต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคาวายเลยนะครับเพราะว่าถือว่า
ทันที โอ้โหสุดยอด
handmade ทั้งตัวครับตอนนี้สำหรับคนที่รักเปียโน
หยิบ
มากๆผมแนะนำครับ
ถ้าคนอื่นเล่นจะเพราะแบบพี่บอมเล่นไหมเนี่ยพี่
อุ้ยเจ้าของเพลงเล่นเพราะกว่าเยอะเลย
อ๋อโอ้ยถ้าสมมุติว่าแบบเปียโนตัวนี้นี่คือมันดียังไงนำเสนอ
ครับ เรียกว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของดิจิตอลเปียโนของคาวายอีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับต้องบอกว่า
ครับ MUSIC HOUSE มาถึงแล้ว
โลกใบนี้ถ้าเป็นโลกของเปียโนเนี่ยเขาจะเริ่มแข่งกันที่หนึ่งคือตัวค้อนที่เคาะข้างในนะฮะสองก็คือตัวที่เป็น
อืม
sustain ก็คือไอ้พวกสร้างเสียงยาวเนี่ยฮะ
อืม อ่าฮะ
ตัวนี้ต้องถือว่าเป็นเทคโนโลยีเป็นดิจิตอลก็จริงแต่ว่าใช้กลวิธีในการสร้างเสียงยาวเนี่ยแบบ
อ่า
upright จริงๆเลยเล่นทั้ง entertain ในบ้านด้วยแล้วก็เล่นเป็น
อ่า
gig เล็กๆที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วนะฮะ
อ่าฮะ
เราต้องบังเอิญว่าก็มีปัญหาเรื่องพื้นที่เหมือนกันแต่ต้องการคุณภาพของ
อ่า
sound ที่เฮ้ยเหมือนเปียโนจริงแล้วก็สามารถจ้างเสียงอื่นๆได้เยอะแยะเช่นแบบว่าเฮ้ยถ้าซื้อแค่เสียงเปียโนดูไม่คุ้มเรามีเสียง
อืม อืม
electric ให้ด้วย เรามีเสียงออร์แกนให้ด้วย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอันนี้มันก็จะแบบแล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้อะฮะ
เออก็คือพูดง่ายเข้ามาในคาวายเดี๋ยวเขาก็แนะนำเองอะเนอะแล้วอันไหนที่
ถูกต้อง
ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราอยากได้ก็ตัวนั้นอ่ะ
ถูกต้องครับใช่ตัวนั้นแหละ
ง่ายกว่า
แจ๋วเลย
โอเคผมถามพี่บอมสุดท้าย
ครับ
เผื่อว่าชาว MUSIC HOUSE คิดถึงพี่บอมคิดถึง
ครับ
Ganesha คิดถึงคุณคเนศคนนี้
ครับ
เมื่อไหร่อัลบั้มจะออก Ganesha เพลงใหม่
จริงๆความตั้งใจของ Ganesha นะครับกะว่าเอาเงี้ยผมพูดกลมๆไว้ก่อนแล้วก่อนสงกรานต์พบกันแน่นอน
กลมๆกลมๆกับซิงเกิลใหม่
ก่อนสงกรานต์พบกันกับซิงเกิลใหม่แน่นอน
โอเคพี่บอมขอบคุณมากครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับผม
Music Studio พี่บอมฝากโชว์หน่อยได้ไหมพี่
แน่นอนผมเตรียมแบบว่าแบบเฟี้ยวเงาะ
ขอแบบนิ้ว
แปะลืมอ่ะเอางี้ดีกว่าเฟี้ยวเงาะแปะลืมโอ้ยนิ้วรัวทำไม่ได้
รัวๆ เออ
นั้นต้องเป็นโก
เออ
โกกักกิจ
อะไรเนี่ย
เป็นโกไป
โอเค
ให้โกไป โอเคครับ
งั้นช่วงหน้าฝากพี่บอมโชว์ใน Music Studio หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายพี่
แต่ก่อนเคยคิดว่าง่าย กับการลืมใครสักคน แค่เพียงปล่อยเวลาที่ยังมีให้หมุนไป ออกไปทำอะไรอย่างใจ ออกไปเจออะไรอีกครั้งหรือใครที่ยังไม่เคย ได้พบเจอ แต่ทุกครั้งที่ฉันยังอยู่คนเดียวบนโลกใบเก่า จะมองไปทางใดยังเห็นภาพเธอในสายตา ผ่านเลยมานานแสนนาน เวลาไม่เคยช่วยลบเลือนวันที่มีแค่เธอ ได้เลย พอได้แล้ว ปล่อยความคิดให้เป็นเพียงลมที่ผ่าน ไม่มีความหมายสักเท่าไร หยุด ความคิดถึงเขาสักที โอบกอดความจริงวันนี้ไม่มีใคร ตั้งแต่วันที่เธอจากไป แต่ตัวฉันยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปนานสักเท่าไร ที่ในใจยังคงจดจำ เวลาไม่เคยช่วยลบเรื่องราวที่มีของเธอ ไปจากใจ พอได้แล้ว ปล่อยความคิดให้เป็นเพียงลมที่ผ่าน ไม่มีความหมายสักเท่าไร หยุด ความคิดถึงเขาสักที โอบกอดตัวเองวันนี้ไม่มีใคร พอได้แล้ว ปล่อยความคิดให้เป็นเพียงลมที่ผ่าน ไม่มีความหมายสักเท่าไร หยุด ความคิดถึงเขาสักที โอบกอด
นอนว่า ไม่ได้